สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวีดัสสวัสดีครับ ท่านสมาชิก OverclockZone ทั้งหลายครับ วันนี้อยู่กับนัท MyStery ครับผมก็เจอพวกเรานะครับ เป็นประจำทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือนายไอซ์หรือเสียอุ้ยนะครับ อืมก็จะเห็นกันอยู่แค่นี้แหละนะครับ ก็วันนี้มีอุปกรณ์ที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็น gadget ก็ได้นะครับ จากทาง Cooler Master เอามาให้ดูกันนะครับ นั่นก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่รองโน้ตบุ๊กอ่ะอืม Cooling Pad Cooling Pad นี่ภาษาอังกฤษนึกไม่ออกนะก็ที่รองโน้ตบุ๊กนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นในรุ่นนี้เลย Cooler Master ERGOSTAND สาม ก็ออกแบบมาสำหรับวางโน้ตบุ๊กนะครับ จะมีพัดลมเป่าระบายความร้อนด้านในนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาจะน่าสนใจขนาดไหน นี่ ขออนุญาตประกอบนิดหนึ่งปั๊บมาดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็หลักๆเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไว้รับกับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมของตะแกรงเหล็กกับพลาสติกนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ เป็นช่องรูๆเหล็กรูนิดๆรูเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีการดีไซน์เป็นเป็นหลุมๆทรง diamond ก็คือเหมือนกับเพชรนะฮะ แล้วก็สามารถถอดออกได้นะครับ ออกมาทำความสะอาดด้านในได้นะครับ จะมีพัดลมขนาดอ่าสองร้อยสามสิบมิลลิเมตรหรือ ยี่สิบสาม เซนหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ความเร็วรอบเนี่ยตั้งแต่ ห้าร้อย รอบไปจนถึง แปดร้อย รอบนะครับอ่าทีนี้เราก็ปิดได้ง่ายๆนะครับ เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายๆ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขารับน้ำหนักเอาไว้นะครับ บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็น curve curve ร่องๆอย่างนี้นะครับ เขามีไว้สำหรับเวลาจัดเก็บสายนะครับ ซึ่งจะต้องมีสาย ยู เอส บี เนี่ยเอาไว้เสียบใช้พลังงานจากตัวแล็ปท็อปนะครับ หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับเนี่ยแล้วก็เก็บสายอย่างนี้ ก็เสียบกับตัวพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ได้ง่ายๆนะครับด้านบนนะครับ บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้เปิดปิดพัดลมระบายอากาศนะครับ ก็จะสามารถเร่งรอบได้นะครับ ตั้งแต่รอบต่ำ ห้าร้อย รอบนะครับ ไปจนถึง แปดร้อย รอบนะครับ วัสดุตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีขาตั้ง ซึ่งสามารถปรับระดับนะครับ ความลาดเอียงเนี่ยได้ทั้งหมด หก ระดับนะฮะ หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นี่ต่ำสุดเลยนะครับ หรือคือถ้าตั้งแบบชันๆอย่างเงี้ย คงโน้ตบุ๊กนี่คงใช้งานลำบากนะครับ น่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับ เพราะว่าสามารถจัดวางแท็บเล็ตได้ด้วย ด้านบนนะครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็มินิ ยู เอส บี สำหรับด้านหลังบริเวณนี้นะครับ เห็นกันชัดๆไปเลย ก็จะมีที่เก็บสายอีก สอง จุดนะครับ นี่เลยฮะ พอเวลาเราวางโน้ตบุ๊กหรือเครื่องแล็ปท็อปนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครจะวางแท็บเล็ตชันๆ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ จากทาง Cooler Master เป็น Cooling Pad นะครับ กับรุ่น ERGOSTAND ทรี นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ไปลองจับซื้อต้องกันดูนะครับ เออ จับซื้อต้องมันเป็นยังไง ไปจับต้องแล้วก็ซื้อกันดู เออ แค่นี้แหละนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งมาให้เราได้ อันบ็อกให้แฟนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ